สิ่งที่เราเขียนมามันเป็นข้อความที่ไม่ได้ยาว แต่ด้วยความที่เราเขียนจากความภาคภูมิใจ เขียนจากความจงรักภักดี ถึงแม้จะเป็นข้อความที่สั้น แต่มันได้ใจความที่สำคัญมากๆนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนร่วมกันแสดงออกในความจงรักภักดีครั้งนี้ครับ
ขอพระองค์ทรงยืนมั่น พระชนมพรรษา ปกไพร่ฟ้า ปรีเปรม เกษมศานต์ ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ จักชื่นบานชั่วกาลนิรันดร